สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็จะแวะนะคะมาทักทายเพื่อนๆนะคะเนื่องใน อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้นะคะก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วนะคะในปี 2564 นะคะ ก็มีหลายๆอย่างนะคะที่หน่องปรับเปลี่ยนในช่อง YouTube ของหน่องนะคะหวังว่าเพื่อนๆที่เคยติดตามชมดูคลิปวิดีโอที่เป็นสูตรอาหารล้วนๆนะคะสอนทำอาหารล้วนๆนะคะในปีนี้นะคะช่วงปลายปีไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหน่องก็จะเปลี่ยน ก็คือไม่ได้เน้นที่ว่าจะสอนสูตรเป๊ะๆแต่ให้เพื่อนๆมาดูแล้วจดจำเอานะคะสูตรเราก็มีแปะให้นะคะแล้วก็หน่องก็จะเน้นในเรื่องของความเป็นอยู่ที่อเมริกานะคะแนะนำแหล่งซื้ออาหารหรือว่าอะไรต่างๆแล้วก็ในส่วนที่หน่องทำขนมขายนะคะซึ่งก็ได้การตอบรับที่ดีพอสมควรนะคะแต่ก็อาจจะมีบางท่านอาจจะไม่ชอบแนวนี้นะคะหน่องก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเนื่องจากว่า ช่วงนี้หน่องยุ่งจริงๆก็คือไม่สามารถที่จะมาทำ Presentation แล้วก็สอนสูตรอาหารแบบเป๊ะๆแบบที่ช่องอื่นๆเขาทำได้นะคะหน่องก็คือ ตอนนี้เวลาหน่องทำอาหารอะไรต่างๆหรือขนมเนี่ยหน่องก็จะสอดแทรกแล้วก็บอกวิธีทำเคล็ดลับเทคนิคต่างๆนะคะซึ่งก็อาจจะมีในบางคลิปที่หน่องทำไว้แล้วตั้งแต่ช่วงแรกๆตั้งแต่หน่องทำวิดีโอนะคะหน่องก็มาแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะคะก็หวังว่านะคะเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ๆก็คงจะเข้าใจนะคะแล้วเพื่อนๆที่เคยเข้ามานานแล้ว <laughs> ตั้งแต่หน่องเปิดช่องแรกๆนะคะก็คงจะยังไม่เปลี่ยนใจไปไหนนะคะคงยังติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะคะ คือ ในปีหน้านะคะอาจเป็นไปได้ว่าเราจะต้อง งดการ present ต่างๆแต่หน่องจะพยายามเช่นว่าถ้าหน่องมีเวลาหน่องก็จะนำสูตรต่างๆมา present แบบโดยตรงไม่ได้สอดแทรกอย่างอื่นนะคะแต่เพื่อนๆอาจจะแบบ เห็นว่าเราลงในเรื่องของการนำขนมไปขายส่งขนมเพื่อนๆนะคะนั่นก็เป็นการแชร์เรื่องราวของวิถีชีวิตนะคะความเป็นอยู่ของหน่องเองนะคะก็วันนี้ก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆเพราะว่า <laughs> เราก็เปลี่ยนมาตั้งแต่ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆบางท่านอาจจะยังแบบยังรอคอยสูตรอาหารสูตรขนมนะคะแต่หน่องก็รับปากว่าหน่องก็ยังทำแต่ว่าอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะก็ เรียกว่ามาเคลียร์กันให้ทราบโดยทั่วกันนะคะส่วนวันนี้นะคะก็เป็นวันสิ้นปีนะคะ31 ธันวาคมนะคะนี่ก็ล่วงเลยมากว่าครึ่งวันแล้วนะคะ ก็อยากจะอวยพรนะคะให้เพื่อนๆมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ คิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนานะคะก็วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ